สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง วันนี้ผมพาพี่น้องมายามมองคือเก่าครับมองหาเส้น นี่ครับปอมองเฮาอยู่หิมฝั่งนี่ เพิ่นยามเบ็ดอยู่ครับ ใส่ไว้หิมฝั่งครับเพราะว่าน้ำมันยังไหลอยู่กลางออกนอกบ่ทันได้เนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งเด้อครับว่าสิมี ผลงานให้จักโตบ่ นี่ยังให้จักโตบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สิปิ้งบ่เนาะ ลุ้นเบิ่ง เอ้า ไปปลดแต่หัวเวท ท่านเห็นหยังเลยเนาะพี่น้องเอ้ยถืออยู่เทิงผมมีเก่าบ่ ส่วนมากมันมักถืออยู่ส่วนเทิง โอ้ยเห็นแล้ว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 มาแล้วมาแล้ว ปลาตะโกครับ ตัวแรก กำลังถ่วง ใส่ทอดครับใส่ทอดหาเส้น มาอีกแล้วครับ สองเลยตัวนี้ มาแล้วเริ่มมาแล้ว แต่ปลาตะโกกระจอก เลาะอยู่น้ำหิมฟังนี่ อุ้ย ปลานางครับพี่น้องปลานาง อ้าว มาแล้วมาแล้ว ปลานางปลานางพี่น้อง ปลานางแดง แล้วแต่คนเอิ่นครับปลานางปลาแดงปลาเนื้ออ่อน นี่ครับ มัน สี่ตัวแล้วครับ ไปเป็นหมู่บ่ปลานี่ ถือมากัน ปลาหมูตัวบักใหญ่เลยครับ เอาไว้ก่อนมองกัน ยุงกัน นะ มาอีกแล้วครับกระมัง ตัวหนึ่ง ยังมีกระมังมาอีกอยู่ครับ มีอีกตัวหนึ่งครับอยู่ ถืออยู่หมองสุดพอดี ก็ได้ตืมกัน ก็ได้ทอดอยู่ตัวล่ะพี่น้องเอ้ย ครับตัวหนึ่ง ไปฟู่ถึงล่ะ โอ้ยถือหน่อยเดียวหนึ่ง สุดแล้วครับ ปลาหมูก่อนครับพี่น้อง นี่ครับปลาหมูโอ้ตัวบักใหญ่ บายแห้งบ่ได้ครับ ปักปวดเป็นตะนาย ครับ นี่ก็เป็นผลงานของเราครับวันนี้ ในหลายเติบอยู่เลยครับพี่น้องประมาณกิโลนึงนี่แหละครับมีปลาหมูมาใส่งามเลยตัวหนึ่ง แล้วก็มีปลานางครับปลานางแดง ตัวหนึ่งครับ พอได้ไปทอดให้ลูกปลาเนื้ออ่อนเนาะ เหลือนี่ก็เป็นปลาขาวครับ ปลาตะโกกปลากระมังครับ ถือว่าโอเคครับพอได้ทอดอยู่พี่น้อง ท่านใดลงมาก็พอได้กินอยู่เนาะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำเลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ